อุ้ย
ไม่ได้แล้ว pentakill
เฮ้ย เอาเลยฮีฮ่า
ป้อมก่อนตีป้อมก่อนไหวไหว
ฮีฮ่าเลิศ
อีหอยหลอดโดนไล่
อ๋อมันหายตัว
ไม่ W แล้ว E อ่ะ
อ๋อที่มันไม่ต้องรอแอนิเมชันใช่ไหม
E ได้ W ใช่ใช่ผมพูดผิด
ยากยากยากจริง
อันนั้นยากจริง
อุ้ย pentakill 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 อ๋อไม่ใช่
มีคนฆ่าไปคนหนึ่งอะ
ยังไง
นี่
เอ้ยควอเตอร์คิวควอเตอร์คิว
แอะ โอ้ขนาดนี้ยังไม่ออกจากบ้านกันอีกเหรอ
ช่วยช่วยก่อนช่วยก่อน
คัดมึงจะแตกแล้วนะเพื่อน
อืม
อยู่บ้านจนตาย
อืม จบจบอีสัตว์ไม่ยอมโผล่หัวกันออกมา นี่
ไม่เข้าเลยพวกเหี้ย
ล็อกล็อก
<laughs> เข้ามาข้างหลัง โอ้เจ็บเจ็บเจ็บไม่มี skill
โอ้สับไม่ทัน
มันไม่ได้ assist อ่ะ ชาโคมเอาอะไรฮะอีไมโลมึงอีกตัวนึง เออล่ะ แล้วกูแทงป้อมเหรอ
มันดึงใครเข้าไปพี่ปุ๊
นี่ใครไม่ไหวได้ จะได้ปั่นแล้วแป๊บนึง ไปปั่นแล้วตัวแม่ไปแล้ว ปั่นไปปั่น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 
หรอเพื่อนสวย เพื่อนไม่หลบ
ตายไปเลย
ไม่หลบสโนว์บอลให้
ทำไมเมโลเสียงผู้หญิงเลยวะ
อุ้ย
มันเป็นตุ๊ดเด็กไหมเหรอ
ก็บอกว่าตัวเด็ก
จะสนใจ อันนี้ไปแล้ว พุ่ง เลิศ ปานชาโคแฟตนี้อีกแล้วรำคาญโว้ย เออออโต้นี่แหละไอ้สัตว์
เอ็มตัวปลอมอยู่นะบางเนี่ย
หมดหมด หมด
pentakill
หมดหมด้
โอ ย
นะ มันเป็นควอเตอร์คิว
ไม่เลิศเลย เออคอต้านั่นแหละพูดผิด
ไอ้เหี้ย
ปั่นอย่างงาม
โทษทีไม่ได้สนใจ
ไอโอนี่แหละอีสัตว์
ตัวปลอม ตัวปลอม
เฮ้ยอีไมโลเหรออีตุ๊ดเด็ก <laughs> ตุ๊ดเด็กคลั่ง
เทคนิคนี้ท่านได้แต่ใดมาเหรอ
ปลอมปลอม ปลอม อืม
กูหายละ
กลายเป็นฝุ่น ไปแล้ว triple kill quadra kill
ไม่มีใครแซงให้เลยอะเศร้าอะ
ยาวมาก โอ้พูดไม่ทัน
เนี่ยกระโดดไม่ทัน อิตาเลียสแต็ก5แล้วชนะไฟแล้ว
เออเลิศ
อุ้ยมัน
เฮ้ยโซอีเด็กเปรตอีกทีนึง
ตายวะ สวย อ้าวดาเลียสสับไปสัตว์ ผมเชียร์แบ็คเคฟผมเชียร์แบ็คเคฟดาเลียสอะ
เฮ้อตายเลยอยู่
อุ้ยยา
เลิศ โอ้ย
เอาปะเอาปะ
ไม่ให้พี่บอยเก็บแต่ครับ
ไปเลยพี่น้อง ป่าไม่มีอติ
หืม
เออ โอ้อีโซอี้ตามมาอยู่
เดี๋ยวจะได้แล้วไม่เดี๋ยวจะได้แล้วเป็นไง
สแต็กก็ได้ สแต็ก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 
เออ
เวนเอาเวน
อีควายอันดับหนึ่งโอ้ย
สนเจ็บปวด
โอ้ยไม่ตายด้วยเวอร์วังมาก
ไปตีเรวน่าให้ครบพี่
โอดตาย โดนสลีป
ไปไหนให้อีโอมึงเนี่ย
เออ
โอ้
ลูกของคนที่ปลูก
อื้อหือแรงจังวะ
นี่เหรอ โอ้ยปั่นเลิศ
แว่นซอยอยู่โอ้ ไม่พอมันกิ้งหลบสกิลคิวได้
<laughs> เดี๋ยวดิสั้นแล้วแหละ
เฮ้ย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 
โอ้โห โอ้โหอีโซอีส้นตีนจังวะ เฮ้ยอีเวนโดนปั่นอย่างแรง มานี่โซอี้
ควายอี้โดนดึงอะ
เฮ้ยอีเวนหายไปอย่างไวเลย
Are we dreaming? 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 We dreaming? We dreaming? We dreaming?